ปลดล็อกต่อไปเราเป็นตัวอะไรครับร้อยห้าสิบ win ได้เลยครับมาร้อยห้าสิบ win เป้าหมายของเรามาจะหมัดจะมวยกับพี่หรอจะหมัดกับมวยหรอนี่นี่นี่ย่อย่อโอ้มันมันอ๋อมันกัดกินพี่มาเลย คากาติโคย นี่ไงโอ้โหแล้วก็แบบ นี่ไงแบบพี่รู้ทุกสรรพสิ่งนะครับว่าโอ้โอ้แหลกแหลกแหลกโอ้ครับเรามาดูกันว่าร่างร้อยห้าสิบเราจะเป็นยังไงครับโอ้มีโหมดอะไร special โอ้มีปืนด้วยครับเหมือนเป็นปืน Garry's Mod นะที่แบบว่าเคลื่อนย้ายสิ่งของนะใหญ่ เออโอ้โหเอ้ยโอ้เฮ้ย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 อะไรอ่ะพวกเดียวกันไม่ใช่หรอแต่พวกเดียวกันไม่ใช่เหรอเพื่อนโอ้ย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 หัวหัวหัวลำหัวหัวลำโพงหัวหัวลำโพง โอ้ยโอ้ โอ้มันมันมันมีแบบว่า spy ด้วยเหรอครับ spy ของฝั่งเดียวกันเหรอมาตอนนี้ครับเราสามารถปลด